โซเชียลกระทืบไลก์ อั้ม vs ใหม่ ฟาดไฟลุกนุ่งชุดเดียวกัน ปั๊วะปังแพ็คคู่ เป็นซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะสำหรับอั้มพัชราภาและใหม่ดาวิกา นอกจากยอดการติดตามในอินสตาแกรมจะสูสีกันแล้ว เรื่องของผลงานความปังความฮอตบอกเลยว่า ทั้งสองสาวนั้นไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว และเมื่อไม่นานมานี้ทั้งอั้มและใหม่ได้ออกมาอวดโฉมด้วยชุดสีน้ำเงินดีไซน์สุดเก๋ เผยให้เห็นสัดส่วนกันแบบชัดๆ พาตะลึงกันทั้งโลกโซเชียลเลย เริ่มกันที่สาวอั้มพัชราภาอวดหุ่นสุดแซ่บ พร้อมท่าโพสทิ้งสะโพกก็ยิ่งทำให้มองเห็นสัดส่วนที่กระชับมากขึ้น ในขณะเดียวกันนั้นใหม่ดาวิกากับท่าโพสสไตล์นางแบบ หุ่นพร้อมเพรียวบางเฉียบแถมยังมีเรียวขาที่ยาวสวย บอกเลยว่าทั้งสองสาวกินกันไม่ลงจริงๆ สวยแซ่บหุ่นเป๊ะแพ็คคู่ไปเลย